สวัสดีครับผมชื่อมิกนะครับจากช่อง DTCH ครับกับ เซิร์ฟเวอร์515กับเกม One Punch Man The Strongest ครับวันนี้ก็เป็นวันที่23นะครับกับเกมนี้ก็เรามาดูพลังกันเลยเนาะ ครับพลังก็ เกือบจะ300ไม่ใช่อันดับอยู่ที่300ครับอันดับอยู่ที่274ครับพลังอยู่ที่ 634,098 นะครับก็ตอนนี้ Top Circle พลังอยู่ที่13ล้านนะครับก็เกือบจะ14ล้านนะครับก็ คุณ <laughs> หำสีชมพูนะครับโอ้โหชื่อตอนนี้น่า โอเคกรอบทอง2-3ตัวแล้วนะครับ ก็ ผ่านด่านนะครับก็ไม่ต้องเนาะ อันดับ ตัวละครครับอันดับก็อยู่ที่251นะครับ ตัวละครสุดแก่งก็เป็นกาโร่นะพลังอยู่ที่ 145,841 นะกิลก็ อันดับ2นะครับ ทีมนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นโซนิกเป็นกรอบทองอยู่นะ
ああ、期待してるぜ。この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやってもよかったんだが。
ก็ <laughs> อีกนิดนึงน่าจะได้แล้วผมไม่อยากใช้เพชรซื้อกันตอนนี้เพราะว่าเพิ่งเอาเพชรไปซื้อตัวดำมาเนาะ
戦う前から負け。
เลือกทีมก็จัดเหมือนเดิมนะครับก็ไม่ได้เพิ่มเติมมากนะก็ นี่โอเคประมาณนี้ ก็มีปั้นบอลทองเพิ่มมาด้วยนะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ บิสคิงอะไรประมาณนี้ครับ ทีมก็ประมาณนี้
ああ、期待してるぜ。
แล้วก็จาก
この俺にで。ああ、期待してるぜ。
กิจกรรมมั้งผม
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
มันเป็นกิจกรรมผมก็ไปแลกชิ้นส่วนมาก็ได้ของทองมาอีกชิ้นหนึ่งครับเป็นเซตปลาเถื่อนโจมตีป้องกันแล้วก็ยังไม่สวยมากแล้วก็
この俺にでかい態度さえ。
โอเคยังใส่เล่นแทนได้อยู่นะ
ああ、この。
ほんと、私がいないとダメね。
ประมาณนี้เนาะ <laughs> ปรับเขียนออกปรับแต่งของนะแล้วก็ลานประลองครับ ก็พอได้ของอาวุธมาหรือได้อะไรมาก็อันดับก็ขึ้นมาหน่อยนะอยู่ที่126นะครับ ศูนย์ฝึกนะครับก็อัพขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนาะ นิดหนึ่งอ่ะน่าจะเท่าเดิมจากเมื่อวานเนาะ เพราะว่าผมไม่ได้ลงอะไรเพิ่มเนี่ยเดี๋ยวว่าจะลงพรุ่งนี้เพิ่มเนาะ แล้วก็สำรวจครับก็ เวล50 65นะครับก็เปิดด่านที่14เนาะ ก็โอเคมากละส่วนท้าสู้บอสก็ไม่มีอะไรนะครับตรงนี้น่าจะไม่ต้องอัปเดตเลยท้าสู้ราชาครับเวล65ก็จะเปิดของ ฝันร้ายนะครับตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ลงนะเดี๋ยวค่อยว่างๆไปลงกัน ก็กิจกรรมวันนี้เป็น เหมือนจะเปิดเป็นโลกหายนะผมก็เอาชิ้นเป็น เขาเรียกว่าลูกแก้วไหม อันนี้ผมก็เอามาแลกเป็น ของอาวุธนะครับก็เอามาแลก ก็เลยได้ ของทองมาอีกชิ้นหนึ่งเนาะ ส่วนกระเป๋านะครับก็ของดองก็มีนิดนึงนะก็มีตั๋วน้ำตอนนี้อยู่ที่48ใบเนาะจากเมื่อกี้ผม อย่างดี ซื้อเพิ่มไปอีก10ใบเนาะ แล้วก็ไซตามะนะครับ
趣味でヒーローをやっている。
ทักษะครับผมก็เปิด speed อันนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยมาอัพ สองอันนี้เพิ่ม story ครับเหลืออีกประมาณ4ช่องก็ใกล้จะครบแล้ว House นะครับ figure ผมก็เปิดเพิ่มมาหน่อยหนึ่งนะ เท่าที่แบบว่าจะเปิดได้เนาะ โอเคมารับของกัน <laughs> มารับของในเกมเลย โอเคเราได้ทำโซนิกกอดทองได้ละ แล้วก็ฝึกฝนนะครับก็ ใกล้จะครบแล้วตอนนี้มาทำชั้นต้นว่าจะทำให้ครบก่อน โอเคแล้วก็มาทำอันนี้10รอบไปเลย โอเคตัวอยู่ โอเค
ああ、期待して。
ลอง
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやってもよかったんだがな。
น่าจะทำ ได้ละ ชุบ เรียบร้อย ชิง
ああ、期待してるぜ。
ของกาโลเนาะ
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
โอเคแล้วก็เอาหมดได้อะ ก็กรอบทองแรกตัวแรกตัวหนึ่ง โอเคครับแล้วก็มาตีเพื่อนกันเนาะ โอเค มาขออนุญาตตีนะครับ ครับเปิดด้วยตัวนี้ฝั่งเรากันครับ ต่อไปที่240,000 250,000ครับแล้วก็ตามด้วยหน้ากากวาฝั่งเขาครับ ชิป ตีธรรมดาไปแล้ว แล้วก็ หน้ากากหวานฝั่งเราครับ ชึบชึบ โอ้บาคุซันครับสับ250,000ครับ แล้วก็เป็นฟูบุกิ ชึบ ติดโร่นะครับติดโร่นะครับกาโร่สับธรรมดาไป แล้วกาโร่ฝั่งเขาสับฝั่งเราดิ <laughs> สับอยู่290,000ครับ ติดกระดูกครับไป3ตัวครับแล้วก็ฟูบุกิครับ ตอนที่สับ110,000ครับ โอ้แพ้ น่าจะแพ้ไทม์ฟอร์มอะ แล้วยังมันเป็นดีที่ผมน่าเลยมากเนี่ยจริงๆอดีตที่ผมโคตรโคตรอยากเล่นเลย <laughs> โอเคมาขออนุญาตครับคนหนึ่ง ครับตัวนี้เราเปิดก่อนเหมือนเดิมนะ ตับของอย่างเจนอไปครับ 400,000ครับ แล้วก็เมทัลไนครับ ติดกระดูกหักไปสองตัวข้างหน้าแล้วกาโร่ธรรมดาไปแล้วก็ หน้ากากหวานครับ ตีชึบ แล้วก็เป็นกาโร่สับอยู่ที่450,000ครับ เมทัลไนตามไปแล้วก็ฟูกิครับ เรียบร้อย เอ้ย อ่ะผมลืมบอกไปอย่างหนึ่ง ว่า ของที่ผมแลกเนี่ยมันได้ของทอง2ชิ้นแล้วผมได้ ออฟสปีดมาของทองอะ
この俺にでかい態度さえ取らなければ
แทน
見逃してやってもよかったんだがな。
<laughs> โอ้ชีวิตแต่จะเป็น HP นะ น่าจะใส่ให้ หน้ากากหวานน่าจะมากกว่าแต่ผมเอามาใส่ตัวนี้แล้วกัน damage มันจะเบาไปหน่อย อ่ะไม่ใช่ไงมาอีกคนหนึ่งคนสุดท้ายละ โอเคโอ้โหตัวนี้เขาเปิดก่อนผมนะครับ แล้วสับฟูกี้ผมเรียบร้อยนะ เรียบร้อย ก็ส่วนของเราสับจักรพรรดิเด็กนะครับ แล้วก็หน้ากากหวานนะครับ ปรับนะครับ ชึบ กาโร่ฝั่งเขาครับ แล้วก็ฟินิกแนนครับ แล้วกาโร่สับธรรมดาไป แล้วก็กาโร่ฝั่งแล้วครับสับอยู่ที่
終わりだ。くたばれ。
440,000นะครับ ตีกระดูกหักครับแล้วก็เมทัลแบทครับ แล้วก็บากุซันนะ <laughs> ไม่น่าเชื่อบากุซันจะออฟสกิล สับบากุซันผมนะครับ แล้วกาโร่เราก็ตีธรรมดาไปแล้วก็ สับอย่างฟินิกแมนครับ แล้วกาโร่ตีธรรมดาไปแล้วก็ หน้ากากหวานครับ ชึบชึบ แล้วกาโร่ฝั่งเขานะสับมาฟินิกแมนเขาเกิดแล้ว แต่ไม่เป็นลูกไฟเนาะ
終わりだ。くたばれ。
ตอนนี้ที่400,000ครับ น่าจะแพ้ละ damage ปิดฝั่งของเขาข้างหน้าไม่ได้เนาะ โอเค ก็ ยศ speed ก็จะนำแล้วนะแต่ว่าโอ้โหแปลว่าน่าจะได้ของที่ดีมากกว่าผมเลยครับ ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจากกิจกรรมวันนี้ก็มีกิจกรรมของ เป็นกิจกรรม ราชินีหิมะครับรางวัลหิมะคริสต์มาสครับก็จะแจกตามนี้ครับก็มีวันแรกก็เป็นเพชร200ครับแล้วก็เป็นตั๋ว costume ครับแล้วก็เงินอีก100,000ครับแล้วก็เป็นตั๋ว แดงครับแล้วก็เป็นตั๋วอัญเชิญอีก5ใบของ อัญเชิญตั๋วอัพดาวเนาะแล้วก็เป็นอีกอย่างครับไฮไลท์แล้วก็เป็น ตั๋วม่วงครับใครก็ตามหากันอยู่ครับแล้วก็อีกตัวสุดท้ายก็เป็นตัวละครนะครับก็เป็นอย่าง แมลงสาบเนาะ <laughs> ครับก็กิจกรรมก็ประมาณนี้อยู่ประมาณ7วันนะก็ถ้า login วันนี้น่าจะครบ7วันเลยนะครับก็อย่าลืม login รับของฟรีด้วยนะ ครับสำหรับวันนี้ก็อาจจะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับก็มันอาจจะไม่มีอะไรมากเพิ่มเติมนะก็พลังก็จะดันอยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 20,000 นะครับก็พยายามดันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจที่ได้ของทองที่เป็น off speed นะแต่ว่า
ああ、期待して。
<laughs> แต่มันเป็น HP ตามจริงควรจะใส่หน้ากากหวานแล้วแต่ว่าโอเคเดี๋ยวผมใส่ให้
この俺にでかい僕は正義の味方だ。
นี่ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมค่อยไปปรับทีมที่หลังแล้วนะครับ
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやって。
ส่วนจากกิจกรรมต่างๆหรือว่าการเล่นต่างๆผมก็อาจจะดูไม่ค่อยมีอะไรเพิ่มนะเพราะว่ากิจกรรมก็มันมาเรื่อยๆนะมันไม่มาแบบตู้มเดียวแบบว่าเดือนนั้นเดือนเดียวก็เป็นกิจกรรมของคริสต์มาสเลยมันจะเป็นกิจกรรมสัปดาห์สักมากกว่านะครับแล้วก็ อนาคตก็อย่างที่หลายๆคนดูหรือว่าจะมีราชาใต้ดินน่าจะลง มุมอะไรนะหมุนมุมล้ออะไรสักอย่างเนี่ยครับก็คงจะไม่ต้องเอาอีกแล้วนะสำหรับผมนะเพราะว่าเติมเยอะแน่นอนก็เลยข้ามไปแล้วไม่เอาแล้วกันนะครับ ก็น่าจะไปเอาอย่างอัศวินจักรกล เป็น core หลักอย่างเดียวครับผมคงจะข้ามราชาทะเลลึกแล้วก็แทงคอมมาสเตอร์น่าจะข้าม2ตัวนี้เพราะว่า อย่างแรกก็คือผมคิดว่าผมคงจะเก็บตั๋วไม่ทันที่จะเปิด2ตัวนี้ผมว่าไปเอา core เลยดีกว่าอย่างน้อยผมก็มีทีมที่สามารถเล่น core ได้นะเป็น core หลักเนาะส่วน damage อะไรต่างๆผมก็อาจจะสู้เขาไม่ได้นะแต่ว่าก็เราเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับอะไรประมาณนี้เนาะ สำหรับก็ใครอยากจะสนับสนุนผมยังไงหรือว่า อะไรต่างๆผมก็ทิ้ง เลขบัญชีกับธนาคารเรียบร้อยแล้วก็สามารถสนับสนุน ช่องผมได้นะครับก็ เท่าไหร่ก็ได้นะแต่จริงๆก็ แบบเป็น <laughs> แรงบันดาลใจในการทำนะครับสำหรับก็คลิปวันนี้ขอจบแต่เพียงคลิปนี้ครับก็อย่าลืมครับคอมเมนต์อย่างสุภาพครับวันนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ